มาที่ยูโรครับต้องบอกว่ายูโรพักฐานลงมานะครับจากโซนแนวต้านด้านบนเนาะแต่ว่าต้องบอกว่าก็ยังยันฐานรับฐานอยู่แถวนี้เหมือนกันเนาะก็อย่างที่บอกแหละครับว่าโซนแถวนี้สำหรับคนเล่น1ชั่วโมงนะครับคนเล่น1ชั่วโมงให้แนวรับบริเวณนี้เอาไว้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอตามดูครับว่ารับชั่วโมงเนี่ยจะรับอยู่หรือไม่เนาะใครเล่นจังหวะชั่วโมงนะครับอาจจะหาจังหวะแถวนี้นะครับรอดูการกลับตัวสัญญาณการกลับตัวอะไรต่างๆแล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละคนนะครับนะหรืออาจจะรอการ break trend นะครับ break trend ที่ sideway ลงมาเนี่ยต้องบอกว่าชุดนี้เป็น side ถ้าเกิดไปมองสัก15นาทีจะเห็นอะไรครับจะเห็น sideway down เพราะฉะนั้นพอเห็น sideway down ภาพย่อยนะครับก็สำหรับใครเล่นสั้นๆรอจังหวะเก็บสั้นๆเนี่ยก็อาจจะรอการเบรกขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยหาจังหวะ follow trend ก็ได้ครับแต่ว่าจังหวะถ้าจะเล่นจริงๆเนี่ยผมบอกว่าจริงๆชั่วโมงกรอบค่อนข้างแคบ